ดีครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ เจอกับหนุ่มนนท์คนบ้านนาคนเดิมครับเพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำงานของหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อนๆครับ ก็ถือโอกาสนะครับมาขอขอบพระคุณเพื่อนๆและลูกค้าทุกท่านและที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้มีอยู่ สาม คันสุดท้ายนะครับ จะมารับกันกลับบ้านวันนี้นะครับ ก็ขอความแสดงยินดีด้วยกับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ได้รับรถสวยๆแบบนี้ถูกใจแบบนี้ กลับบ้านไปใช้ก่อนปีใหม่ โอ้โห ผมบอกเลยประทับใจมากก็ ถือโอกาสนะครับมา ส่งท้าย นะครับปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับให้กับ เพื่อนๆสมาชิกและ เอฟ ซี ของหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาทุกช่องทางนะครับวันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับ สาม คันสุดท้ายในปี หกหก นี้นะครับ ก็ปีหน้าก็เจอกันอีกเช่นเคยครับ จะเป็น ยังไงนั้นผมบอกเลยว่าจะมีลานที่สี่เข้ามานะเพื่อนนะ ใครกำลังหารถใช้ อย่างนี้สภาพแบบนี้สวยๆแบบนี้ไปใช้ ที่บ้านไปใช้ เป็นรถประจำตัวของเราเองก็ ยินดีเลยนะครับ เดี๋ยวนี่แหละครับเดือนหน้าเราเจอกันแน่นอน โอเค ในส่วนนี้ก็ขอนะครับ ขอบพระคุณ เพื่อนๆทุกคนนะครับใน การมารับรถแล้วก็มาซื้อรถกับนนท์คนแม่นาก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา และการเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวอำลาว่า สวัสดีปีใหม่ครับ